มาดูหนังจ้า
อะไรนะ
มาดูหนังจ้า First EP
เลือก คลินิก
Enigma
แต่ว่ามาดูซีรีส์ตอนแรก
ใช่ เออ ใช่ใช่ใช่มาดูซีรีส์ตอนแรก Enigma
ไปค่ะ ไปค่ะไปค่ะ
ข้างบนปะที่แลกบัตรต้องขึ้นข้างบนไปแลกบัตรก่อน แป๊บหนึ่ง เรากำลังมาแลกไอ้นี่ไง นี่ ช่องเดียว เราไม่ได้กำลังมาแลก
เธอไม่ได้สื่อมวลชน
เราแลกเสร็จแล้ว โอเค
เรามาแลก
แลก
การ์ดที่ระลึก
ถือหนึ่งนี่ นี่
เป็นแบบเดียวกับโปสเตอร์ที่เขาโปรโมท
สวยนะ เออ นี่อ่ะ วิบแวบวิบแวบ luxury วูบแวบวูบแวบ
มีจ๋าแลกบัตรมาเรียบร้อยแล้วจ้าจะได้การ์ด สวยๆน่ารักๆเป็นการ์ดโปสเตอร์หันหลังพลิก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  พลิกอ๋อ เออนี่จ้า ขลังเลยลูก เข้ามาละ
เข้ามาแล้ว
ไป เราโซน A
ไปค่ะ เราต้องเดินลงไปสุดนู้น
ใช่
นี่ เขาลงแล้วจ้า มีการนี่ไป
เขาเข้าตรงนี้ ตรงไหน
บี
อ๋อค่ะ เหวี่ยงทำไม <laughs> เหตุผลขอเหตุผล
เขาบอกว่าพี่อ้อมสวยกว่าหนู
อ่า
อะไรจะสัมภาษณ์เรื่องอะไรคะจ่ายค่าตัวด้วยนะคะ
ทำไม
ฉันไม่พึงพอใจเป็นอย่างมาก เพราะว่า เขาวันนี้เดินเข้ามาแล้วคนแบบพี่อ้อมสวยพี่อ้อมสวยพี่อ้อมสวยหมดเลย
แค่นี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Good evening and welcome เลิศอันนี้ประมาณนี้เดี๋ยวตอนนักแสดงเข้ามาเอาคูณ3เลยนะเธอนะคะเพราะว่าอีกประมาณ 20กว่านาทีเดี๋ยวเราจะได้ดูนะคะ episode แรกของอีน้ำตาลทิพย์นารีจริงๆปริยพิษมิ้นท์ทิชาและผู้กับพี่โอปัฏฐาค่ะ เสียงมายาวนานต่อเนื่องสวัสดีครับจริงๆน้องเมนพี่วินเต้ยน้ำตาลและพี่ออมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทางเรื่องก่อนว่าเดี๋ยวช่วงท้ายเนาะเดี๋ยวเราดูกันเสร็จแล้วเนี่ยนะด้วยความรวดเร็วเลยทุกท่านค่ะ นักแสดงค่ะ เรื่องนี้รับบทเป็นอะไรกันบ้างคะเชิญ พี่วินกันเลยค่ะ
นะครับสวัสดีครับวินครับรับบทเป็นอาจินนะครับ
คุณหนูเชิญ
นะคะรับบทเป็นอัญญาค่ะ
After the show you can raise your hand and ask นะคะ before that นะคะพวกคุณงงภาษาไปหมดแล้ว ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจริงๆก็เป็นจักรวาล Enigma นะคะคราวนี้ได้ออกจากโรงเรียนนะมาเป็นโรงละคร เหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นครับพี่โอเป็นตัวแทนเล่าให้ฟังหน่อย
ถ้าเกิดต้องเล่าย้อนไปก่อนหน้านั้น ก็คือว่าเราจะได้ดูของภาคก่อนหน้าแหละว่า มันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับไสยศาสตร์เนี่ยแหละ แล้วก็จะมีผู้ชายคนหนึ่งก็คืออาจิน เป็นคนที่ เชี่ยวชาญไสยศาสตร์แล้วก็ในตอนนั้นนะเขาก็จะเล่าว่าเขากำลังตามหาองค์กรองค์กรหนึ่งอยู่ชื่อ Enigma อะไรเงี้ยแล้วก็พอจบภารกิจของโรงเรียนไป ก็อาจินก็ลาออกจากโรงเรียน แล้วก็หายตัวไปอะไรเงี้ยครับมันก็มาถึงภาคนี้ว่าอ้าวละแล้วถ้าเกิดเขาเข้ามาอยู่ในวงการมายาวงการบันเทิงแล้วมันจะเป็นยังไงบ้าง
ซึ่งเรื่องนี้พี่โอทาง
ครับ
นอกจากกำกับแล้วก็ร่วมเขียนบทด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
แรงบันดาลใจที่ทำให้เรื่องนี้มันเข้ามาอยู่ในโรงละคร มันเอาเรื่องไสยศาสตร์มาบวกกับวงการบันเทิงนั้นมาจากไหนครับ
ก็คือเราก็พอคิดว่า เออไสยศาสตร์มันไปอยู่ที่ไหนต่อได้อะแล้วมันจะสนุกอะไรเงี้ยก็เลยคิดถึงวงการบันเทิงขึ้นมาเพราะว่าเออมันคงสนุกดีนะถ้าเกิดไสยศาสตร์ที่มันเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น เออหรือว่ามันต้องซ่อนมันต้องมีความลับอะไรเงี้ยเอามาปลักอยู่กับวงการเนี้ยที่ โหแล้วมันไม่ใช่แค่วงการบันเทิงธรรมดาแต่ว่ามันคือห้วงเวลาของการแข่งขันชิงดีชิงเด่นเพื่อจะได้แบบจะได้เป็นผู้ชนะการแข่งขันอะไรเงี้ยเออถ้าเกิดไสยศาสตร์มาอยู่ในอย่างเงี้ยมันต้องแซ่บแน่เลย <laughs> อะไรเงี้ยครับ
มันมีความชิงไหวชิงพริบชิงดีชิงเด่นกัน
ใช่ ใช่
ถูกไหมพี่วินคะพี่วิน
ครับ
จากภาคก่อนมาถึงภาคนี้นี่คิดว่ากับตัวละครอาจินนี้เราสนิทสนมกับเขาหรือยังฮะ
ผมว่าพอภาคเนี้ยเรารู้สึกว่าเราเข้าเส้นมากขึ้นอาจินเข้าเส้นเรามากขึ้นครับด้วยความที่เราเหมือนปูพื้นฐานของตัวละครอาจินเนี่ยตั้งแต่ภาคแรกอยู่แล้ว พอกลับมารื้อฟื้นตอนภาค2เนี่ยผมว่ามันรื้อฟื้นได้ง่าย แล้วก็เข้าถึงตัวละครได้ง่ายมากขึ้นนะครับแต่ว่าผมว่าความท้าทายของมันเนี่ยคือวงการที่เปลี่ยนไปอย่างที่พี่โอบอกคือก่อนหน้านี้มันอยู่ใน โรงเรียนใช่ไหมครับวันนี้ย้ายมาอยู่ในวงการบันเทิงผมว่ามันมีความซับซ้อนมากขึ้น มันมีความวางแผนที่ชั้นเชิงมากขึ้นครับนั่นคือความท้าทายของอาจิน
นะคะยอดเยี่ยมมากอ่ะเดี๋ยวรอดู และครั้งนี้ สำหรับคุณเต้ยจรินพร ครั้งนี้ถือว่าเป็นการ homecoming เป็นการกลับบ้าน ครั้งแรกในรอบ 15 ปีนะคะ เมื่อวานได้พูดไปในไทยแล้วเต้ยจรินพรนี่คือคนตอกเสาเข็ม ซีรีส์ของ GMMTV นะคะ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะ
ซีรีส์เรื่องแรกของ GMMTV เต้ยเองค่ะ
นี่
อวดรักข้ามขอบฟ้า
จนเอามารีเมคใหม่อีกรอบอ่ะครั้งนี้กลับบ้านเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจดีใจมากๆค่ะ แล้วก็ ได้ทำงานร่วมกับภาคบีด้วยกับพี่โอด้วยก็รู้สึกแบบดีใจมาก แล้วก็ที่ดีใจอีกอย่างหนึ่งก็คือได้ร่วมงานกับวินด้วยค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยร่วมงานกันแต่ถ่ายแบบค่ะ แต่อันนี้ก็คือ acting ด้วยจริงๆ แล้วก็ อยากร่วมงานกับน้องๆอยู่แล้วด้วยค่ะ น้ำตาลก็เป็นรุ่นน้องที่มหาลัยอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
นะเอาเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นี่ขออวดไปเลยสี่สาวเขาแบบ ชิงไหวชิงพริบกันโหดมากนะฮะจริงๆแต่ถ้าใครได้ดูENIGMA แต่ภาคแรกเนี่ยไม่ได้ว่ามีแค่คุณวินคนเดียวที่ได้ย้อนกลับมาเล่นในภาคนี้ คุณน้ำตาล
ค่ะ
ภาคที่แล้วคุณก็คือมาหย่อนระเบิดเอาไว้ตอนท้ายถูกไหม
นิดนึงค่ะ
เออแล้วกลับเข้ามาครั้งนี้เนี่ยอัญญาเขามาทำอะไรคะ
เขาก็อาจจะแค่มาหาแฟนเก่าหรือเปล่าคะ แวะมาทักทายอะค่ะ คือจริงๆแล้วอัญญาก็เป็นหนึ่งในคนที่อยากจะชิงบุหงาหมื่นภมรมาเช่นเดียวกันค่ะ
เก่งมากที่พูดไม่ผิด
เขาบอกว่า
เกือบเหมือนกันค่ะ เพราะว่าบิว
เธอ
บุหงา
เมื่อกี้ผิดไปแล้วจ้า
ผิดว่าอะไรนะคะ
ดิฉัน บูหมาไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ซึ่ง
ขอโทษด้วยเออ
ให้เลยนะคะ ตอนที่คุณยายพูดไว้ตอนที่เราถ่ายทำกันไว้ว่าคุณยายไม่รู้ตัวด้วย
เออ ไม่รู้ตัวด้วย
แต่พวกหนูรู้ค่ะ
<laughs> นะอ่ะ
ค่ะ
มีนกับจริงๆค่ะครั้งนี้การได้มาร่วมงานกับทั้ง นักแสดงอย่างทั้งพี่วินทั้งเต้ยทั้งน้ำตาลรวมถึงมาร่วมงานกับENIGMA ซึ่งครั้ง ภาคแรกเนี่ยทำเอาไว้ดีมากความรู้สึกเป็นไงมั่งอ่ะน้องมินก่อนก็ได้ลูก
ก็หนูเพิ่งเข้าค่ายมาไม่ถึง 3 เดือนเลยอะค่ะ แล้วก็โดนเรียกไป cast ก็ขอบคุณสำหรับโอกาสนี้มากๆ เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ ที่ได้ร่วมงานกับผู้กำกับที่เก่งมาก แล้วก็พี่ๆมากความสามารถทุกๆคนค่ะ ก็หนูดีใจมากๆที่ได้เป็นหนึ่งใน คนที่อยากจะได้ชุดบุหงาหมื่นภมร
จริงๆล่ะค่ะ
ขอโทษนะคะตกขอบนิดนึง
ค่ะก็เหมือนน้องมิ้นเลย ก็เพิ่งเข้าค่าย GMM เหมือนกันค่ะ แล้วก็
นี่ได้แล้ว
ขอบคุณผู้ใหญ่ขอบคุณพี่โอที่ให้โอกาสหนูได้รับบทจิวค่ะ แล้วก็ได้มาเจอพี่น้ำตาลวินพี่เต้ยอะไรเหรอคะพี่โอ
ภาพนิ่งแบบซูม
เปล่าเปล่า
อ๋อ
ไม่พูดเลย
ใช่เห็นมีพี่น้ำตาล มีวินมีพี่เต้ย คือทุกคนก็เก่งเรื่อง acting กันมาก หนูกับน้องมิ้นก็เลยจับมือมาเรียน acting เพิ่มเลย เพราะว่าอยากทำให้มันออกมาดีค่ะ
นี่นะคะก็ถือว่าปรบมือเป็นกำลังใจให้กับ สองคนมาเข้ามาปุ๊บทางเราก็จับเขาจับเล่นงานยากเลยใช่ไหมในกองถ่ายเนี่ยจริงๆก็มีความทั้งสนุกสนานมีทั้งความเหน็ดเหนื่อยแต่มันจะมีอย่างหนึ่งที่ผู้กำกับของเรามักจะพูดติดปากบ่อยๆได้กับคำว่าENIGMA มันเล่นเราแล้ว
ครับ
คืออะไรคะพี่โอค่ะ
จริงๆตั้งแต่ภาคที่แล้วก็พูดคำนี้กันบ่อยแล้วแต่ว่าส่วนใหญ่จะเกิดตั้งแต่ตอนอยู่ในห้องโพส เพราะว่าพอตัดต่อแล้วแบบโหเจอปัญหาเยอะมาก แบบอยู่ดีๆแบบไฟล์มีปัญหาเสียงมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะชอบคุยเล่นกันในห้องว่า Enigma เล่นพวกเราแล้วว่าอย่างเงี้ย <laughs> มันจะเป็นอย่างนั้นกัน ซึ่งแต่ว่าพอผมว่ามันเป็นเพราะว่าสเกลของโปรเจกต์ด้วยแหละ คือพอสเกลมันใหญ่ แล้วโปรเจกต์มันยากมากๆแล้วมันพอมันยากปุ๊บสิ่งที่ต้องตามมามันเป็นเรื่องของแบบไฟล์ของอะไรอย่างเงี้ย ที่มันซับซ้อนละเอียดมากมายอะไรเงี้ยเพราะงั้นมันก็จะเลยมีความผิดพลาดเกิดขึ้นบ่อยอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องปกติครับ
ก็แซวเล่นกัน
ใช่
นะ ให้พูดถึงนักแสดงแต่ละคนดีกว่าว่าจริงๆแล้วจริงๆทั้งพี่วินทั้งพี่เต้ยทั้งน้ำตาลทั้งมินทั้งจริงๆรวมถึงของคุณยายด้วยเนี่ยแต่ละท่านเนี่ยก็สร้างความ หนักใจบ้าง สนุกสนานบ้างมี character แตกต่างกันไป เอาเริ่มจากดิฉันก่อนเลยพี่โอบอกว่าแบบเนี้ยเป็นคุณยายขายทุกอย่างเลยครับ
อ่ะ อันนี้เริ่มตั้งแต่ พอเราสตาร์ทโปรเจกต์มาได้แป๊บหนึ่งแล้วพอเรารู้ว่าเต้ย ได้เป็นนางเอก ของเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีประโยคหนึ่งลอยเข้ามาอย่างรวดเร็วว่า ยายเขาพูดว่าถ้าเกิดมีเต้ยต้องมีฉัน แล้วก็แบบ โชคดีที่พอเราเขียนบทมาปุ๊บมันมีอยู่ character หนึ่งคือหม่อมเลนี่แหละแล้วก็ แล้วก็เราก็รู้สึกว่า หม่อมเลคือตัวละครที่ถ้ายายเล่น แล้วถ้าเกิดยายแบบทำได้อะโหมันจะดีมากๆเลยอะไรเงี้ยก็เลยชวนยายมาอะไรเงี้ยครับไม่ใช่แค่เรื่องขายตัวเองด้วยนะหมายถึงว่า <laughs> มีอาหารการกิน ใช่ไหมที่แบบพวกเรามาลิทูวันแรกได้กินเลย นั่นแหละฮะ
อ่ะก็รอติดตามนะครับ
อร่อยมาก
อะไรนะ
อร่อย
อร่อยมากแต่สู้ซูริไม่ได้หรอกจริง
มีแบบสามเหลี่ยมด้วยนะมาใหม่
ใช่ขายอยู่ชั้น7พอดี
อะ
สบช่องสบช่องนะครับอ่ะก็เราติดตามนะครับอ่ะน้องมินบ้างน้องมินถ้าใครได้ดูใน trailer เนี่ย สีผมนี่มายังไงคะของมิน มินกับพี่โอช่วยกันมาเรื่องนี้หน่อย
คือไมเลมันต้องบอกก่อนอย่างนี้ว่าทุกตัวละคร ของบุหงาหมื่นภมรแรงหมด แล้วก็จี๊ดจ๊าดหมดเลยทุกคนอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมินเนี่ยเป็นไมเดย์อ่ะ เราคุยกันตั้งแต่วันแรกๆเลยว่าเหมือน visual My Day มันต้องกว่านี้ว่ามินอะไรเงี้ย อ่ะย้อมสีผมไหมอะไรเงี้ยแล้วก็มานั่งหาสีผมกันว่าสีผมไหนก็ต้องเป็นสีที่แบบเหมือนมินจะต้องอยู่กับมันได้ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบไปทำกันอะไรเงี้ยซึ่งแบบ พอการถ่ายทำมันยาวนานมันก็ต้องย้อมหลายรอบ เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกที่ได้ย้อม
ก็รู้สึก
ตอนนี้เสียผมไปทั้งหมดกี่กิโลกรัมแล้วคะ
ตอนนี้ผมหนูขาดหมดเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
เราเล่นแต่ว่ามันออกมาดีมากค่ะ
เออ
ก็อย่างที่คุยกับพี่โอเมื่อกี้นี้ก็ยังคุยกันว่าดีแล้วที่ทำสีผม
อืม
ไม่แต่ว่าก็ไม่ใช่แค่เรื่องรูปลักษณ์ภายนอกไงเรื่องนี้น้องมินนะก็คือหนีไปเรียนแบบแอบไปเรียนการแสดงเอง
ใช่ ใช่
ส่วนตัวด้วยถูกไหมคะ
ใช่เออคือไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอกนะไม่ใช่แค่ visual นะแต่ว่าโหทางการแสดงอะไรเงี้ยผมอยากให้ทุกคนรอดูเลยคือทุกคนจริงๆทุกคนได้ปล่อยของแล้วทุกคนแบบแซ่บ เลิศหมด
คนนี้ล่ะคนนี้ล่ะจริงๆจริงๆจริงจัง
เออ
ถึงกับน้ำตาถึงกับต้องไปขดตัวอยู่ในรถร้องห่มร้องไห้
คนตัวอยู่ในรถเลยเหรอ
แต่ไปรถห้องน้ำรถห้องน้ำมีแอร์
เล่าเหรอเธอเล่าเธอเล่าเออเออเออ หรือจะให้พี่เล่าเหรอ
ให้โอเรากันนะ
คืออันนี้ออกกองคิวแรกเลยเออแล้วก็ มันมีอยู่ซีนแรกที่จิวกับไมเดย์ต้องพูดคุยกันตัวสองตัวละครต้องคุยกันแล้วมันยังเป็นคิวออกกองคิวแรกอะ character อะมันยังหากันไม่เจอหรอกหมายว่าเหมือนมันก็ทำการบ้านกันมาเยอะมากแล้วแต่มันยังไม่นิ่งพอมันยังไม่นิ่งเสร็จปุ๊บก็ take หลาย take มากๆแล้วเราก็รีบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออขอโทษด้วยคือตอนนั้น <laughs> จิวก็ ไม่ได้ยินคือเหมือนว่าเราก็ยืนไกล แล้วน้องก็จะแบบอะไรนะพี่อะไรเงี้ย ก็เลยตะโกน ครับแต่สาบานว่าไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรเลยตะโกนอ้าวอีก take นึงนะเล่นอย่างนี้นะอย่างเงี้ยปุ๊บเออแล้วก็ ผมไม่รู้อะไรเลยเออไม่รู้อะไรเลย
ต้องเข้าใจว่า location มันใหญ่มากมันเป็นแบบคฤหาสน์อันใหญ่โตอ่ะ
ใช่
แล้วมันอยู่กันไกลมากจริง
ใช่ว่าถ่ายเสร็จอ่ะดีดีดีหันหลังไปปุ๊บ
อ่ะแล้วพอ
วัน หลายวันถัดมาถึงค่อยอยู่ดีมีคนเดินมาบอกผมว่า พี่ไปทำอะไรน้องน้องจริงๆเขาร้องไห้เลย
โอ้แม่คุณแล้วหนูวิ่งไปลองในรถเหรอ
ก็ขึ้นรถแล้วก็ร้องไห้อยู่กับน้องมิ้นนั่งร้องอยู่บนรถกันสองคน
จับมือกันโอ้
จับมือกันร้องไห้หนูไม่ได้ร้องคนเดียวไง
ไม่ตอนนั้นหนูก็อยู่ด้วย
น้องมิ้นร้อง
น้ำตาลอยู่ได้ไหม
อยู่ด้วยคือเขา
พี่น้ำตาลเป็นคนปลอบ
เออ
เครียดกันทั้งสองคน
ใช่
โทรหาพี่น้ำตาลแบบพี่มาหนูที่รถหน่อยมาปลอบหนูหน่อย
ไง ร้องไห้อยู่สองคนคือต้องบอกว่าเขาตั้งใจมากแล้วเขากดดันตัวเองไงคิวแรกอะไร
นั่งร้องไห้กันสองคน
เออ
อย่างที่พี่โอบอกว่ายังหา character ไม่เจอแต่ว่าหนูว่าปลอบเขานะหนูบอกว่าแบบปลอบแบบ
ใช่
fact อะแบบที่พี่พูดเลยว่า
อืม
เราไม่ได้ยินหรือเปล่าเขาเลยต้องพูดเสียงดังเพราะว่าพี่ยังไม่รู้สึกว่าเขาตะโกนตะคอกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ได้ตะคอกครับไม่ได้ตะคอกแล้วทำได้ดีเอ่อคือเราแค่ไม่ได้หันกลับไปบอกน้องว่าโอเคมันผ่านแล้วนะน้องทำได้ดีเพราะแบบอ้าวโอเคพวกเราไปถ่ายต่อเลย
ใช
<laughs> แล้วก็หันไปต่อถ่ายต่อ
อ่ะก็ถือเป็นเรื่องแต่ว่าต้องติดตามนะเพราะว่าเคมีของสองคนนี้เนี่ยน่าสนใจมากจริงๆนะคะอ่ะอีกคนน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยจริงๆแล้วก็เจอแบบเห็นน้ำตาลเล่นมาต่างๆนานาแทบจะไม่ต้องเดาเรื่องของฝีมือแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยไปเรียกว่าให้น้ำตาลนั้นมีความ
ใช่
โหดขึ้นในเรื่องอื่นๆเรื่องนี้นะบอกน้ำตาลเป็นนักสู้ยิบตา ยังไง
ครับ โอ้ช่วงนั้นน้ำตาลคิวน้อยมากเลยเนาะเพราะว่าตารางชีวิตน้ำตาลหนักมากๆอะไรเงี้ยเออแต่ว่าคือพอเรารู้อยู่แล้วว่าจะเป็นน้ำตาลอะไรเงี้ยเราอุ่นใจอยู่แล้วเออแล้วก็อุ้ยได้น้ำตาลมาเล่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าเออพอนั่นแหละมันจะมีหลายคิวเลยล่ะที่โอ้เออเธอตาแห้ง <laughs> เออหรือว่า สภาพร่างกายไม่ค่อยพร้อมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโหน้ำตาลสู้มากเออคือไม่ใช่แค่ประทับใจในเชิงฝีมือการแสดง แต่ว่าแบบประทับใจแบบ กำลังใจของน้ำตาลด้วยว่าแบบโหน้ำตาลให้เราเยอะๆมากๆเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบพอน้ำตาลเต็มที่มันก็ดีใจอ่ะ อ่าครับ
มีอะไรอยากจะเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะปฏิเสธไหมว่าก็ไม่ได้ขนาดนั้น
คือต้องบอกก่อนว่าช่วงนั้นน่ะหนูป่วยด้วย
จริงๆเหนื่อย
มันจะมีซีนที่เราต้องมาแบบ
ใช่
voice over กันเพิ่ม เพราะว่าเสียงหนูแหบมาก
ใช่ เออ
ใช่ แต่ว่าเห็นแบบความตั้งใจของทีมงาน แล้วก็มาเจอทีมนักแสดงที่พี่คือทุกคนตั้งใจมากอะแล้วถ้าเราเอาเขาเรียกว่าอะไรอะเอาความเหนื่อยล้าของเราเป็นข้ออ้างอะมันเหมือนมันไม่แฟร์แล้วมันก็แบบดูไม่แบบไม่มีสปิริตอะไรเงี้ยพอมาเจอทีมที่ดีเวลาไปกองอะไรเงี้ยบรรยากาศกองดีหนูก็รู้สึกว่าเออเราวางความเหนื่อยไว้ได้ แต่แค่บางอย่างมันป่วยอะไรเงี้ยพี่ๆเขาก็ช่วยเราอย่างเต็มที่
มันแต่สู้จริงๆอ่ะมีอยู่ซีนหนึ่งที่จะเล่าให้ฟังว่าที่เป็นเหมือนมองแล้วยังรู้สึกโอ้ยแบบสงสารเลยอ่ะ แบบสาวๆสี่คนเนี่ยหลายซีนต้องใส่รองเท้าบัลเล่ต์ถูกปะ
ค่ะ
และพื้นของคฤหาสน์ตรงเนี้ยมันไม่ใช่ว่าปูปาเก้เนาะหรือเป็นปูหินอ่อนนะจ๊ะมันเป็นหินขัดๆถูกไหม
ใช่
ซีนลากซีนอะไรเงี้ยได้แผลมาเลยจริงป่ะน้ำตาล
ก็มีทุกคนน่าจะได้แผลที่ช้ำหมดอะไรเงี้ยแต่ณตอนนั้นอะเหมือน
อืม
เราลืมความเจ็บไปเลยเนาะมันเหมือนแบบเราต้องต่อสู้กันอะไรเงี้ยแล้วก็ยิ่งถ้าเราไม่เต็มที่ไปใน take หรือว่าใน cut นั้นอะมันก็จะยิ่งใช้เวลานานขึ้นอะไรเงี้ยทุกคนก็เลยแบบเต็มที่มาก
อ่ะปรบมือให้กับความทุ่มเทของนักแสดงของเราหน่อยนะจ๊ะ เรื่องนี้พี่น้ำตาลของตัวโหดมากจริงๆฉันบอกให้
แต่หนูเชื่อนะว่าพี่น้ำตาลเหนื่อยจริงเพราะว่าตอนอยู่กองหลับตลอดเลย
นะคะ ทำไม
ใช่
หลับตัดไปก็คือหลับหลับอย่างเดียวเลย
เมื่อกี้ ว่าจะเสริมแล้ว ตอนเช้าเช้ามาปุ๊บน้ำตาลมาปุ๊บพี่เต้ยสวัสดีค่ะสักพักหนึ่งหันไป แบบคอพับไปเลยกับเก้าอี้
ใช้เก้าอี้คุ้มมาก
แต่งหน้า
เออ
คือแบบแต่งหน้าไปนอนไปอะไรเงี้ยแบบนั้นเลย
ใช่ไหม กองอื่นรู้น้ำตาลเขาก็เมาแฟตไง กองนี้มาถึงแล้วแบบมาถ่ายเช้าเลิกดึกเนาะ
คือถ่ายเช้าสมมติว่าแบบมีเช้าหนึ่งซีนแล้วอีกทีเย็นหนึ่งอะไม่โกรธเลยนะพี่หนูขอนอนแล้วกันระหว่างวัน <laughs> ไม่โกรธเลย
นะคะอีกคนอย่างที่บอกเต้ยนะคะครั้งนี้นะพี่ว่าบอกว่าเต้ยเนี่ยเป็นคนที่มาเติมความสดใสให้กับความ โหดครึ่งมืดมนของเรื่อง
เออ เออกองถ่ายมันหนัก เออแล้วมันก็เครียดกดดันมากอะไรเงี้ยแต่ว่าเต้ย energy ดีมาก เต้ย energy ดีมากแล้วก็มาช่วยบิวพลังงานให้กับน้องๆทุกคนทีมงานทุกคนด้วยเออแล้ว โอ้ยทีมงานทุกคนประทับใจเต้ยมากๆเออเพราะเต้ยจับได้หมดแซวตากล้องแซวอะไรได้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าโอเคอันนี้คือไม่ใช่แค่เรื่อง energy อย่างเดียวเออในการออกกองแต่ว่าหมายถึงว่าทางการแสดง
ค่ะ
ก็ดีมากๆอะไรเงี้ยแล้วอันนี้จะฝากให้ทุกคนได้ดูเลยคือหมายถึงว่าอันนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่ ดัน <laughs> ศักยภาพในการแสดงของเต้ยไปอีกเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยเหนื่อยไหม
ค่ะ
<laughs>
ค่ะ
ครับต้องขอบคุณ
JO JO ของเต้ยค่ะ
ใช่เธอแซวฉันตลอด
ใช่แล้วเรียกพี่โอว่า JO ค่ะ เพราะว่าเขาจะชอบมา brief ในประมาณมาเป็นหม่อมเลมา brief เต้ยอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
เออใช่ไม่รู้ทำไม เออครับ
ใช่ค่ะ โหดโหดค่ะพี่โอโหดค่ะแต่ว่า
อุ้ยครับ
ขอโทษทีนะคะพอดีทาง
สู้สุดใจเหมือนกันค่ะ
นะครับ
ซ้ายมือของทุกคน
อีกคนหนึ่งที่พี่โอชมเอาไว้เยอะมากนะคะว่า
ติดโซฟานะคะทุกคน
คนนี้เนี่ยพัฒนาทั้งไม่ใช่แค่ฝีมือนะ แต่เป็นความฟิตด้วยเธอ
เออจริง
ก็คือตัวของดิฉันเอง ฟิตตรงไหนก่อนก็ต้องพี่วินอยู่แล้วใช่ไหม
ใช
เรื่องนี้เนี่ยพี่วินกับพี่โอเนี่ยเป็นเรื่องที่3นะตั้งแต่
่
F4
ใช่ครับ
แล้วเองมากครั้งก่อนใช่
ใช่
ใช่
ไหม เป็นไงบ้างคะมองตารู้ใจกันยังคะ
ครับ โอ้รอบนี้ง่ายเออรอบนี้เราใช้เวลากันน้อยแบบน้อยน้อยเลยเพราะว่าแบบ
โดนด่าน้อย
เออใช่อะไรอะ <laughs> ด่าเลยไม่มีเออเออเออเพราะว่าแบบเหมือนอย่างที่วินบอกคือพอวินเข้าใจอาจินไปแล้วเออหลังจากนั้นนะมันคือการทำให้ตัวละครอาจินนะมันแค่อ๋อมันจะลึกขึ้นยังไง เออมันจะมี part ไหนบ้างที่จะต้องเห็นอีกมากขึ้น หนักขึ้นเออแล้วก็ โอ้หรือแม้กระทั่ง body ของวินหรือนู่นนี่เราพี่ไม่ได้สั่งเนาะวินไปทำเอง
พี่วินไปทำอะไรมา
ใช่
ผมแค่รู้สึกว่าอยากกินไข่ต้มเฉยๆแค่นั้นไม่มีอะไร
อ๋อหิว
<laughs> ไม่แค่รู้ว่าเดี๋ยวเรื่องเนี้ยเพราะว่าภาคที่แล้วเนี่ยมันมีพี่โอก็ให้ถอดเลย
ครับ
แล้วครั้งนี้เราก็เลยเตรียมตัวหน่อยเพราะไม่รู้ว่าพี่โอจะเอาตอนไหน
เออ ครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมเกริ่นตลอดผมบอกคุณล่วงหน้าตลอด
มันต้องมีซีนแบบ
เออเออ
มันต้องมีซีนใช่
ถอดเสื้อโชว์รอยสักใช่ไหม
ใช่อืมใช่ใช่เพราะว่ามันต้อง support ของภาคนี้ด้วยแหละว่าแบบอ๋อมันจะมีการแบบ action มากขึ้นเออหรือว่าจะมีการแบบไสยศาสตร์มันหนักขึ้นอ่ะเออเพราะฉะนั้นแปลว่าอาจินมันต้องพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกเบอร์หนึ่งอะไรเงี้ยครับซึ่งแบบโอเคพอวินรู้แบบนี้วินก็ทำการบ้านของตัวเองมาเลยอะไรเงี้ยซึ่งแบบผลลัพธ์มันดีเออ
ใช่ไหม
มากๆครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะคะจริงๆก็ในเรื่องถึงแม้ว่ามันจะมีความเชื่อดเฉือน
ครับ
หรือมันจะมีการชิงดีชิงเด่นกันอย่างไรก็ตามแต่ว่าในกองถ่ายเนี่ยพูดได้เลยว่าทุกคนนักแสดงทุกคนนะ support นักแสดงนักพิธีกรพิธีกรแหละทั้งนักแสดงและผู้กำกับทีมงานทุกคน support กันดีมากจริงๆนะคะปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงทีมงานผู้กำกับจาก Enigma The Black Stage บุหงาหมื่นภมรด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ชมแล้วนะเดี๋ยวจะได้ดู episode แรกกัน เพราะฉะนั้นถ่ายรูปกันดีกว่านะคะเป็นเซลฟี่นะเดี๋ยวทุกคนจะได้อยู่ในเฟรมด้วยนะคะเดี๋ยวนักแสดงนะคะเชิญ ด้านหน้านะคะ และอย่างที่บอกนะคะ เดี๋ยวเราดูENigma นะคะ บุหงาหมื่นภมร episode 1พร้อมกันแล้ว หลังจากนั้นจะมีช่วง Special Question ด้วยนะคะ ใครที่ดูแล้วอยากจะมีคำถามอะไร เตรียมคำถามเอาไว้ในใจได้เลยนะคะ
คือไม่เห็นพวกเรานะ ยืดคอไม่ไม่ค่ะ ได้อยู่เอาแล้วยืดแล้วโอเคก็ thank you <laughs> เอาก็ยื่นแล้วบ๊ายบายค่ะ
Give me your hands นะคะ Wave your hands หน่อย
ขอบใจมาก ขอบใจมาก เออ ยืดแล้วเรายืดแล้ว เออ เรายืดแล้ว เออ
In a few minutes นะคะ we're gonna watch the first episode of Enigma Black Stage together นะคะ And after we finish the episode นะคะ we're gonna have the Q&A part นะคะ If you want to ask any question, just think of the question with you นะคะ and then we're gonna have the Q&A จ้าดิฉันด้วยเหรอคะอ๋อขอโทษค่ะ และเดี๋ยวตอนนี้นะคะทุกๆคนเราไปชม Enigma Black Stage บุหงาหมื่นภมร episode แรกไปพร้อมๆกับนักแสดงของเราเลยค่ะ
วิน ขอบคุณมากเลย เสร็จเรียบร้อยพวกเธอ อุตส่าห์ได้ เออ นั่งแถวสามเออ ถ่ายรูปเรายืน
ค่อยไปเคลียร์รูปนะ